สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับวันนี้เช้านี้ที่ ชัยบาดาลวันนี้ก็อยู่ที่บ้านช่างละนะครับเมื่อคืนเราไปตกปลากดกันเดี๋ยววันนี้เราจะลง
วันที่สองครับวันนี้
ยิงปลากรายที่แม่น้ำป่าสักกันนะครับเอาเรือบันไดลงสองลำมาอยู่บ้านช่างละก็มีนี่ครับคลังแสง ใครสนใจฉมวกยิงปลาบนบกนะฮะ จัดไปครับเดี๋ยวติดเบอร์ให้ใต้คลิปแว่นตาเอกไดวิ่งก็มีที่บ้านช่างละนะครับ
ชลาก็มีนะครับ
ใครอยากซื้อก็โทรหาช่างละได้หรือว่าจะมาเอาที่บ้านช่างละใกล้ๆก็ได้
แม่น มองเห็นแม่น
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเดี๋ยว
ใส่ 2 วันหมานครับ
เจอกันแม่น้ำป่าสักนั่นแหละจัดไปมื้อนี้ ตอนนี้เราก็มา ถึงที่ลงเรือแล้วนะตรงนี้เราจะมาลง แถวแถววังตะเคียนนะครับตรงนี้เดี๋ยวเอาเรือลงก่อน จัดไปครับมื้อนี้ฝนตกปล่อยๆไหมมื้อนี้ มันน่าจะตกทั้งวันแหละ เฮ้ย เอาไปเอาไป โอ้ มัดจะ เอาเรือเข้าไป โอ้ มัดยังไงวะเนี่ยโอ้ ไปพี่น้องลุยกัน โอ้วันนี้ ฝนตกปล่อยๆ ยาวไปยาวไปวันนี้มาน้ำแดงแป๊ดเลยพี่น้อง นู่นแหละเราจะพายขึ้นไปข้างบนนู่นแหละ พี่ละไปนู่นแล้วนะครับ จัดไปครับมื้อนี้ ขึ้นฟาด หางฟาดน้ำเลย ปลากายนะตัวนี้ แต่ตัวนี้หายไปไหนแล้ว มันตัวเดียวกันวะ มันขึ้นตรงตอนี้นะ ตรงนี้ไม่ขึ้นแล้วนะ วันนี้ไม่รู้จะได้ช็อตหรือเปล่าเพราะว่าผมลืมเอาแบตกล้อง GoPro 11 มานะครับอันนี้มันมีแบตกล้อง GoPro 9 อยู่แต่เอามาใส่ GoPro 11 แล้วมันตัดเปิดได้ไม่ถึงนาทีมันจะตัดติดๆๆแล้วก็เครื่องดับไปเลย เปิดถ่ายแป๊บเดียวประมาณนาทีนึงนี่แหละมันก็จะตัดดับไปเลย ผมงงมากเลยว่าตัวเองลืมขี้ลืมมาก ไม่รู้จะได้ช็อตหรือเปล่าก็คอยติดตามดูกันพี่น้องเดี๋ยวเราย้ายหมายก่อนตรงนี้ไม่ขึ้นแล้ว สวัสดีครับนายเพชร ออกจากปทุมมาได้กี่โมง
ตี 2
ใจไม่รัก ไม่ได้นะเนี่ย แค่ใจไม่รักไม่พอด้วยต้องบ้าด้วย พอดีผมโทรไปชวนน้าเพชรว่าถ้าว่างก็มาเล่นป่าสักด้วยกันน้าเพชรออกจากปทุมมาตั้งแต่ตี 2ผมยังไม่ตื่นเลยแค่มาถึงอ่ะ
มาถึงนี่ กี่โมงอะตี 5กว่า
พอมีให้ยิงอยู่นะพี่
มีอยู่ครับ
โอเคลุยลุย
ยิงเรื่อยๆนี่
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว เอาคือเบาแล้วอ่ะ อย่าบอกว่าหลุดเด้อ มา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  เฮ้ย เอา คือไม่ดึงแล้วล่ะหลุดแล้วอ่ะ หุ้ย หลุดว่ะ หลุดว่ะพี่ละ โดนคีบมันอ่ะ โอ้ นัดแรกโดนหลุดไปแล้วพี่น้อง โอ้ไม่ได้ช็อตยิงด้วย ขึ้น แบนให้อย่างสวยเลยวิ่งสายวิ่งทีเดียวหลุดเลย นี่
โค้งแล้วขึ้นไปข้างบนตรงตอมันจะเยอะ
ตาแกมายามมอง ปลาอะไรนะตาเขาเรียกปลาอะไรนะ
ดาบ
ปลาดาบ นี่นี่นี่อู้นี่ติดนี่ด้วยครับ อู้นู่นนู่นนู่ติดหลายอยู่ เดี๋ยวมอง
กดลง
โอเคโอเคโอเค ไป
ลอยไปนู่นนู่นนู่นถึงนู่น
ครับ มันมานครับตา เราไปตามหาปลากายกัน ไปเรื่อยๆยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย ปลาแม่งโคตรรู้อะ เมื่อกี้ผมตั้งอยู่นู่นไม่ขึ้นไม่ขึ้นอยู่นี่ พอย้ายมานี่ไปขึ้นอยู่นู่น ฉลาดเกิน แย่เลยวันนี้ ลงมาตั้งแต่10 โมงเช้า บ่ายโมงแล้วนะเพิ่งได้ยิงปลาไป2 ทีพี่น้อง ไม่รู้ปลามันไปไหนหมด ไม่ค่อยเห็นขึ้นเลย โดนแล้วครับโดนแล้วครับ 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 อย่าไปพันนะครับอย่าไปพันครับ ดึงอย่างเดียวครับดึงอย่างเดียวครับ ขี้ค้านลงน้ำ เฮ้ยสายไปพันอยู่นั่น มันจะขาดเอาดิ โอ้โห แบตตัดอีกแล้ว ถ่ายไม่ถึงนาที ตัดเอาแบตก็ได้ ติดอะไรเนาะ คือหนักๆติดตะข่ายติดไอ้รอบเขาแล้วเนี่ย โดนตรงไหน โอ้ยดูในน้ำเหมือน 2-3 โลโอ้แม่นแล้วเนี่ยพี่น้อง สุดยอดได้จนได้ ประมาณ 5-6 โลได้ครับตัวนี้ได้ปลาแล้วนะครับตัวนี้ กล้อง GoPro วันนี้เอา GoPro 11 มาแต่ว่าลืมเอาแบตเตอรี่มาชาร์จไว้ที่บ้านแล้วก็ลืมเอา มายิงปลาทำคลิปแท้ๆแต่ลืมเอาแบตมาแต่ว่ามันมีแบต GoPro 9 อยู่ในกระเป๋าก็เลยเอาใส่ไว้แต่ว่ามันเป็นยังไงไม่รู้ใส่เข้าไปจากที่แบตเต็มๆนะมันจะขึ้นแค่ 1% แล้วก็เวลาถ่ายประมาณไม่ถึงนาทีมันจะตัดเลย พอเปิดถ่ายปุ๊บ บันทึกไปแป๊บเดียวก็ติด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 อีกติดติดติดอีกก็เลยไม่ได้เรื่องเลย ถ่ายปลาตัวนี้ก็ ถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีกอยู่นี่ ปลากรายนะฮะโอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับตัวแรกของวันนะฮะโอ้โหกว่าจะได้ตัวนะครับ ใช้เวลานานมากวันนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นนะ ร้อน ไม่มีแดดนะแต่ว่าร้อนมาก สุดยอดพี่น้อง นี่นะครับ โอ้อย่างใหญ่พี่น้องเลยเต็มพิกัดเลยนี่โดนหางเต็มๆครับ ขึ้นไวครับปลาวันนี้ขึ้นไวมาก ไม่ได้ช็อตยิงนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่กล้องไม่ได้เรื่องวันนี้ พลาดตั้งแต่ลืมเอาแบตกล้องมาแล้วนะ อย่างน้อยเราก็ได้1แต้มนะครับตัวใหญ่ด้วยครับ น่าจะมี6โลได้ตัวนี้ จัดไปพี่น้อง แบตเตอรี่มันก็มีหลายก้อนนะ 4-5 ก้อนแต่ว่ามันเป็นของ GoPro 9 ทั้งหมด มันจะเป็นเหมือนกันหมดเลย เวลาแบตมันก็มีไฟอยู่เวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บ จากที่แบตมันมีไฟอยู่เต็มมันขึ้นโชว์แค่ 1% แล้วเวลาเราถ่ายไปสักพักหนึ่งมันก็ตัดติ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 ด มันไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้อง โดงแต่ยังเดียวเฮ้ยปะวะ ไม่โดนพี่น้อง เจอรอยอีกแล้วพี่น้อง อันนี้รอยลงมาจากป่านู่นมาป่าลาบลงมาเลยนะ เตียนริบเลย มันถูลงมาทีเดียวนั่นนะ แบบลื่นเหมือนคนเอา อะไรใส่ลงมาดินมันฝนตกใหม่เนาะ ไม่รู้ตัวอะไรนะ 4:40 น.นะฮะตอนนี้ แวะมาหาพี่ละ <laughs> หิวข้าว ข้าวอยู่กับพี่ละหมด <laughs> เนี่ยดูปลาพี่ละ
เซเว่นเซเว่น
ปลากายพี่ละ
อย่าง
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่อยู่ กาย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโดนไหมนะ โดนดิ สายวิ่งไงวิ่งไหม
ไม่วิ่งว่ะ
อุ้ยหางน้ำขึ้นบั้มเลยเสียหางมาเลย <laughs> ไม่โดนนะ
ไม่โดน
โอ้ เดี๋ยวได้ช็อตนะเมื่อกี้ โอ้โหหางน้ำขึ้นบุ้มหนึ่งแสดงว่ามัน
เฉียดมัน
เสียดมัน ใกล้เคียงแล้วพี่ใกล้เคียงแล้ว
นี่มันเห็นแต่ข้างมันไม่ได้
<laughs> นู่นน่ะนั่งอยู่บนนู่นน่ะพี่น้องเลย ยิงนี่เมื่อกี้ เสียดมันเมื่อกี้ปังบุ๊บขึ้นเลย เกือบแล้วเกือบแล้ว เนาะ นี่ปลาผม คนละตัวคนละตัว ก็ตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งเรียบร้อยนะพี่น้อง ก็ได้ปลากายคนละตัวกับพี่ละ ส่วนน้าเพชรแกแห้วนะน้าเพชรยังอยู่นู่นอยู่ ผมก็กำลังจะเอาเรือขึ้น ตรงนี้น้ำแดงลงแล้วปลามันหายไปไหนหมดไม่รู้ ไม่ค่อยขึ้นเลยแล้วไม่ค่อยเจอปลาขึ้นแล้วก็ขึ้นก็ขึ้นไวๆ ผมได้ยิงปลาทั้งวันนี้ไม่ถึง10ตัว ยิงไปประมาณสัก 7-8 ทีนี่แหละ โดน2ตัวขาดไปตัวนึงนัดแรกโดนแล้วก็ขาด เสียดายตัวแรก แล้วก็ได้ตัวอยู่น่าจะประมาณ 5-6 โลอยู่2ตัวคนละตัวกับพี่ละ อ่ะเป็นไงหัวหน้า
น้ำแดง
<laughs>
<laughs> ยิงไม่ถนัดยิงไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวให้ดูปลา
เป็นไงแว่นตาเลนออโต้ของโซสปอร์ตเอกนะวิ่ง
โอ้แจ๋ว แจ๋วครับผมผ่านครับ
ไม่มีแดดก็เห็นใช่ไหม
เห็นครับผม
จัดไปพี่น้องนี่ก็ค่ำมืดแล้วนี่ผลงาน
นี่ครับผม
อันนี้ของพี่ละครับ ล้างดีๆเลย ตัวนี้ของพี่ละครับ
น่าจะมี5
ใสสวย ยกรอๆหน่อย